การซื้อตัวชนาธิป สรงกระสินธ์ยอดมิดฟิลด์ร่างเล็ก ชาวไทยของคาวาซากิฟรอนตาเล่แชมป์เจลีกญี่ปุ่นจากคอนซาโดเล่ซัปโปโรกลายเป็นดีลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของนักเตะไทยและวงการฟุตบอลไทย ก่อนที่จะชูเสื้อยืนยันอย่างเป็นทางการ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการเชียร์ให้กับแฟนบอลชาวไทย ฟุตบอล108ขอนำทุกท่านไปรู้จักกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ในทุกแง่มุม สโมสรแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1955 ในชื่อสโมสรฟุตบอลฟูจิสึเข้าร่วมลีกสมัครเล่น JSL ดิวิชั่น 1 ครั้งแรกในปี 1977 แต่ตกชั้นไปเล่นในลีกล่างมาตลอด เมื่อปี 1997 สโมสรยกระดับมาเป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพ และได้เปลี่ยนชื่อเป็นฟรอนตาเล่ซึ่งมีความหมายคำว่าด้านหน้า ในภาษาอิตาลี และในที่สุดก็ได้ขึ้นมาลีกสูงสุดอีกครั้งในปี 2000 โดยได้สัมผัสเกมเจลีกเป็นครั้งแรก สโมสรเข้าใกล้ความสำเร็จมากที่สุดในปี 2006 โดยได้รองแชมป์ในเจลีกดิวิชั่น 1 และได้เข้าร่วมการแข่งขัน AFC Champions League ในปี 2007 และผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มไปได้ ฟรอนตาเล่ทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ และผลิตนักฟุตบอลสู่ทีมชาติญี่ปุ่นมากมายหลายคน ปี 2017 อัสซูล่าเนโร คาวาซากิฟรอนตาเล่สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์เจลีกสมัยแรกมาครอง ได้สำเร็จหลังจากเปิดบ้านถล่มโอมิยะอาดิยา5-0 ขณะที่กวางเขาเหล็กคาชิมะแอตเลอร์ทำได้แค่บุกเสมอจูบิโลอิวาตะ 0-0 ทำให้ทั้งสองทีมมีคะแนนเท่ากันที่ 72 แต้ม หลังแข่งขันครบ 34 นัด แต่คาวาซากิฟรอนตาเล่มีลูกได้เสียที่ดีกว่า จึงเป็นฝ่ายคว้าแชมป์ไปครอง จากนั้นคว้าแชมป์ได้อีก 3 สมัย ในฤดูกาล 2018 2020 และ 2021 สนามโทโดโรคิ ตั้งอยู่ภายในเมืองคาวาซากิ เป็นสนามเหย้าของคาวาซากิฟรอนตาเร่มีความจุ 26,232 ที่นั่ง การเข้าร่วมคาวาซากิฟรอนตาเร่ครั้งนี้ของชนาธิปจะทำให้กัปตันทีมชาติไทยได้ลงเล่นในฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าในฐานะแชมป์ฟุตบอลเจลีกตามที่เจมีความฝันมาตลอด และจะได้เข้าแข่งขันในฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์โลกด้วยสำหรับชนาธิป สรงกระสินธ์ย้ายจาก SCG เมืองทองยูไนเต็ดมาฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรในปี 2017 ด้วยสัญญายืมตัว เจ้าตัวสามารถโชว์ฟอร์มสุดยอดจนคว้าเจลีกเบสอีเลฟเว่นในปี 2018 ซึ่งเป็นนักเตะจากอาเซียนคนแรกที่ได้รับรางวัลดังกล่าว จนในที่สุดซัปโปโรได้ตัดสินใจซื้อขาดชนาธิปในเดือนกุมภาพันธ์ 2019 โดยลงสนามให้กับซัปโปโรนับเฉพาะเจลีก 115 นัดทำ 14 ประตู รวมทุกรายการ 125 นัดทำไปทั้งหมด 15 ประตู นี่คือสุดยอดผลงานของดาวเตะค่าตัวเกิน 100 ล้าน คนแรกของประเทศไทยและอาเซียน